ทั้งกล้องทั้งไมค์ทั้งไฟที่เราใช้อยู่ตอนนี้ตั้งอยู่บนขาตั้งแค่อันเดียวครับ วันนี้เราจะมารีวิวขาตั้งอเนกประสงค์ Ulanzi Desktop Livestream Stand ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นขาตั้งสำหรับ Livestream แต่ว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยผมมองว่ามันสามารถใช้งานได้มากกว่าการ Livestream หลายอย่างเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูของที่เขาให้มากันก่อนเลย
อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นขายึดโต๊ะ ขาตัวต่อ แขนทั้งสามแขน ซึ่งแขนแรกเนี่ยก็จะเป็นแขนสองจังหวะ พร้อมกับแท่งตัวต่อหัวสกรู โดยที่เขาก็ให้หัวบอลตั้งกล้องเรามาด้วย เราสามารถหมุนเข้าไปแล้วก็วางกล้องได้เลย แขนที่สองเนี่ยก็จะเป็นแขนสองจังหวะเหมือนกัน แต่ตรงปลายแขนเนี่ยเขาก็จะมีรูเอาไว้ใส่กับแขนสปริงยืดหดได้นะครับ เพื่อเอาไว้ใส่ไมค์นั่นเอง ส่วนแขนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแขนสามจังหวะแบบหัวสกรูนะครับ ซึ่งเราสามารถเอามาใส่ไฟได้ทั้งแบบที่ต้องหมุนกับใส่แบบสวมได้เลย
ในเรื่องของการรับน้ำหนักนะครับ คือตอนแรกอ่ะเราก็คิดว่าแขนที่มันยกไฟอ่ะจะสามารถยกได้แค่ไฟตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เนี่ยเราใช้เป็นไฟ Nanlite Forza หกสิบ บี ใส่กับ soft dome ด้วยนะ มันจะทำให้มีน้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าขาอันเนี้ยมันก็เอาอยู่ แต่สำหรับใครที่คิดไปแล้วว่าอยากใช้ไฟใหญ่กว่านี้ หรือว่าใช้กล้องที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ ไม่แนะนำกล้องที่เราใช้ตอนนี้จะใช้เป็น Sony เอ หกพันห้าร้อย ใส่กับเลนส์ที่ไม่ได้มีน้ำหนักเยอะมาก ใครที่คิดว่าจะเอากล้องใหญ่กว่านี้มาใส่ หรือว่าติดมอนิเตอร์ ติดแบต dummy แล้วเอาแบตใหญ่มาใส่ อันนี้ไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้แขนเนี่ยมันโยกและภาพแบบมันจะไม่นิ่ง เรามาดูข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อดีเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ประกอบง่าย ใช้งานง่าย แล้วก็ราคาไม่แพงมาก เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เซตอุปกรณ์ทิ้งเอาไว้ และไม่ต้องกลับมายุ่งกับมันอีกเลย ใช้พื้นที่น้อย เพราะว่าเราไม่ต้องมาตั้งขาตั้งกล้อง ขาตั้งไฟให้มันใช้พื้นที่เยอะไปกว่านี้ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือเวลาเราปรับ position บางครั้งเนี่ยจะทำให้แขนมันโยกนะครับ เราก็เลยต้องมาจับกล้องเพื่อให้ภาพมันไม่สั่นให้ภาพมันไม่โยก ส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาเราติดตั้งมันไว้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยอยากจะเอาออกนะครับ เพราะว่าจะเอามาประกอบอีกทีมันก็ไม่ใช่เรื่องที่สนุกเท่าไหร่ ใครที่ชอบโต๊ะทำงานแบบคลีนๆนะครับ ไม่อยากให้มีอะไรมาเกะกะสายตานะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ อ่ะ สุดท้ายนะครับ Ulanzi Desktop Livestream Stand เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบ Livestream บ่อยๆ คนที่สอนออนไลน์นะครับ หรือว่าคนที่ทำรีวิวสินค้านะครับ ค่อนข้างเหมาะเลย เพราะว่าเราไม่ต้องมาคอยเซตอุปกรณ์ใหม่แบบทุกรอบ ส่วนราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยราคามันอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อใน Shopee นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ใช่ราคาที่แพงมากนะครับ ก็สามารถลงทุนได้นะครับ ใครที่อยากได้ก็เดี๋ยวลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ใน description ให้ โอเค อยากฝากเรื่องสุดท้ายให้เพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับใครที่ชอบตัดต่อ ตอนนี้เราได้เปิดคอร์สสอนตัดต่อด้วยโปรแกรม Adobe premierepro ตั้งแต่ Basic to Pro เลย ใครที่สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามา ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้หรือทุกๆคอนเทนต์ของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง GMOS ของเราด้วย และก็เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม บ๊ายบาย